นะครับขยับต่อไปที่พิจิตรครับทุกอย่างต้องปรับตัวตามสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จากที่เป็นนักดนตรีเล่นกีตาร์ตีกลองต้องมาขายทุเรียนกันแล้วครับงานนี้มากันทั้งวงเลยคุณผู้ชมครับเจ้าของวงก็คือคุณบุญยังครับ อายุ หกสิบสาม ปีเขาบอกว่างานจ้างวงดนตรีทุกอย่างยกเลิก ถูกเทหมดเลยครับเพื่อความอยู่รอดชวนกันมาเลยทุกตำแหน่งตั้งแต่นักร้องนักดนตรีนะฮะพากันมาช่วยขายทุเรียนครับที่ตลาดนัดชุมชนแล้วก็เปิดเพลงเรียกลูกค้าแบบนี้นะฮะ เอาลองฟังเสียงคุณพี่บุญยังกันหน่อยนะฮะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องมันต้องสู้อ่ะ ถ้าเราไปงอมืองอเท้าอยู่กับบ้านอดตาย ดูแล้วอ่ะงานมีเล่นไม่ได้อ่ะ อันเยอะในช่วงเมษาที่ผ่านมา หายไปสาม ร่วมสี่แสนซะมั้งถ้าถ้าเป็นตังค์นะ มันไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลย
อ้าวก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะต้องปรับตัวสู้กับโควิดกันไปคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องราวต่อไปนี้ครับ